สวัสดีพี่น้องอันนี้นำเสนอตอนที่สองนะครับ ไปหาเก็บผลไม้ป่าของป่านะคะ อันนี้คือวิวอ่าข้างที่ไปเก็บผลไม้นะคะ จะมีเรือสปีดมีเรืออีหยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกข้างหนึ่งนะคะ วิวทิวทัศน์สวยสวย
ก็จะไปเป็นแย่มนี่กระปุกนี่ปัดนะคะ
เปิดกินก็ง่าย
โอ้บักเล็บแมวบักแบล็คเบอร์รี่บาพี่น้องดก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 
มีง่ายค่ะเนี่ย
หน่วยงามอีหลีนี่ป๊าดเพิ่นเรียกเก็บเอาต้นหน่วยออกสีดำเด้อพี่น้องกันออกสีแดงนี่มันได้สุกแห้งมันบ่หวานเอาไปเฮ็ดแยมแซ่บแซ่บหอมพร้อม
แก้เจ็บคอ แก้ไอ ตัว หมากนี่ บ่แม่นว่าแซ่บอย่างเดียวมีประโยชน์
ของฟรีเด้อพี่น้อง
ว่าโถหรือว่าฟรีได้เก็บยากปานนี้
เอากับของฟรีได้อนี่เจ้าของบ่ได้มาปลูกแม่มาเก็บเอาเก็บเอาก็ว่าเก็บยาก
เก็บยากปานนี้
อันเก็บต่ำๆมันบ่กล้าเก็บแล้วพี่น้องเพิ่นย้านหมามาเหี่ยวใส่เพิ่นก็เก็บเอาแต่สูงๆไว้จังซี่เขาป้าอันจังซี่เขาจูงหมาจูงหยังมาเล่นมาขี่นะ
ท่านกับมาบ่ทันอีกสองอาทิตย์นี้ เหี่ยวเหี่ยว
แห้งแห้งคัน
แห้งแล้วมันโลนหรอกโลนไปเลย
มันสิแบบว่าหมูแห้งก็แห้งไปเลยเบิ่งโดกคักพี่น้องเอ้ย
เป็นเน่า
สวยเหมือนเด้อพี่น้องเลยจะได้เป็น แย่ม ของฟรีได้เอายากคือได้เลยน้ำครบรถอยู่ ห้อนก็ห้อนเด้อ
สมกับมันแซ่บนั่นล่ะ
โอ้แม่นอยู่
มันแซ่บแซ่บกว่าอันที่เขาปลูกอ่ะ
ของป้าของเพิ่น
นี่แหละค่ะบรรยากาศของการเก็บบักแบล็คเบอร์รี่หรือว่าบักเล็บแมวฝรั่งนะพี่น้อง ดกดก แต่ว่าลูกน้อยนะคะ มันบ่มีคนใส่ปุ๋ยใส่หยังเพราะว่าเกิดเองตามธรรมชาตินะคะ พอเก็บมาแล้วนะคะก็มาเฮ็ดแยมไว้ถ้ากินหน้าหนาวนะคะ อันนี้ก็ออกลูกปีละครั้งคือกันนะคะบักแบล็คเบอร์รี่นี่ เป็นผลไม้ข้างทางเป็นผลไม้ป่าเด้อพี่น้องบ่มีเจ้าของ ผู้ใดอยากเก็บก็เก็บ แต่หนามจะใหญ่ยาวนะคะยาวกว่าต้นเล็บแมวบ้านเรา
เอาน้ำแน่เลย
น้ำมันปักธรรมดามันปักกางเกงเข้าไปในหอดเนื้อคนนี้
น้ำห้างกับพักถึงใจ
หอดเนื้อคนแล้ว
แยบเข้าไปถึง
ได้ยินผู้เฒ่าจมให้น้ำเล็บแมวบ่พี่น้อง
เรื่องเหลือปักกางเกงใส่นาไปนี่ก็เขาเป็นหอดเนื้อคนที่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 
เออ ขนาดรองเท้าบูทยังทะลุอ่ะ
อันหน่วยสีแดงๆนี่ก็หน่วยกุหลาบป่าเด้อพี่น้อง กำลังจะแก่พอดี ถ้าแก่ออกก็จะเป็นสีแห้งๆนะคะก็จะออกสีน้ำตาลจักหน่อยอันนี้บ่ทันได้แก่ปานใด ประโยชน์ของ หน่วยกุหลาบป่านี่เขาก็มาเฮ็ดเครื่องสำอางเด้อพี่น้องมาเฮ็ด มาผสมครีมมาผสมเซรั่มนะคะ ผู้เชี่ยวชาญเพิ่นจะเฮ็ดนะคะ นี่อันนี้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะคะนี่หน่วยกุหลาบป่า
โอ้ นี่ดิ
ผักติ้วพี่น้องกำลังเพาะผักติ้วในรอบ รอบแรกของปีโอ้ยจิกอนี่งามแต่เนี่ย นี่ โอ้ผักติ้วผักติ้ว
นี่แหละ
เบิ่งพี่น้องมาดามมือสวย ไปเก็บบักเล็บแมวได้มาบักย่างหลาย
มักเลยแมวฝรั่ง
บักเล็บแมวฝรั่งนะ น้ำน้ำเงาเงาเงาของกูอีก
ใช่
บ่เบิ่งอันนั้นบ่คันเบ็ดนั่งเว้า
นี่แหละค่ะพี่น้องมีเวียกมีงานหลายนะคะเก็บออกมาแล้วก็ยังมานั่งเลือกอันพวกเป็นขี้ป่นขี้ฝอยออกแล้ว กว่าจะได้เป็นแยมนะคะพี่น้อง เลือกออกแล้วก็ยังไปล้างออกก่อนนะคะค่อยทำแยม นั่งเลือกไปนำมาเมืองอันพวกคุณผู้ชายเพิ่นตกปลานะคะมื้อนี้ก็ได้ปลาหลายนะคะนี่ ปลาดุก ของประเทศฝรั่งเศสเด้อพี่น้องนี่เขาเอิ้นปลาดุก เนี่ยตัวใหญ่ๆเหลียงอุ้ยหุยเฮย ค่ะวิดีโอนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปด้วยปลาดุกสีเหลืองทองนะคะ เจอกันวิดีโอถัดไปค่ะโชคดีนะคะ